ในโลกที่กำลังเปลี่ยนไปทุกวินาที มีผู้คนหลายล้านกำลังขุดเหรียญที่ยังไม่เปิดใช้จริง แต่พวกเขาเชื่อ เชื่อในอนาคตที่ชื่อว่า Pi Network บางประเทศเพียงแค่เฝ้าดู แต่บางประเทศกลับลุกขึ้นมาจัดงาน จัดกิจกรรม รวมพลังกันอย่างล้นหลาม วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก ประเทศใดที่ร่วมการจัดกิจกรรม Pi Network มากที่สุดในโลก ไปดูกันครับ ยี่สิบ ประเทศที่สนใจและจัดกิจกรรม Pi Network มากที่สุดในโลก อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า จากข้อมูลข่าว การจัด Pi Event Pi Store การใช้งานจริง และกิจกรรมในชุมชน อันดับที่ ยี่สิบ รัสเซีย มีกลุ่ม Pi Network บน Telegram และ วี เค หลายหมื่นคน แม้จะไม่จัดกิจกรรมใหญ่ แต่มีการพูดถึงพายในตลาดคริปโตอย่างต่อเนื่อง อันดับ สิบเก้า กานา มีการจัดงานเล็กๆ ระดับชุมชนเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าโดยใช้พาย และมีผู้เข้าร่วม Pi Fest หลายร้อยคน อันดับ สิบแปด เคนยา เป็นประเทศแอฟริกาที่ระบบโอนเงินดิจิตอลเติบโต ทำให้ชาวพายมีการจัด meetup เพื่อทดลองใช้พายในการค้าขายจริง อันดับ สิบเจ็ด บังกลาเทศ มีกิจกรรมระดับมหาวิทยาลัย และเพจ Facebook บังกลาเทศ Pi Community ที่มีผู้ติดตามหลายแสนคน อันดับ สิบหก ปากีสถาน มีการจัด Pi Workshop และกิจกรรมแนะนำการทำ เค วาย ซี รวมทั้งกลุ่มผู้ใช้พายที่เติบโตเร็วในเอเชียใต้ อันดับ สิบห้า อิรัก เป็นหนึ่งในประเทศที่มี Pi Store อยู่จริง และมีการพูดถึงในสื่อ community ว่ามีการซื้อขายสินค้าด้วยพายแล้ว อันดับ สิบสี่ บราซิล กลุ่มผู้ใช้ในละตินอเมริกา มีการจัด Pi Fest และมีชุมชนพายที่กำลังเติบโตในโซเชียล อันดับที่ สิบสาม มาเลเซีย เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มี Pi Store ถูกเปิดหลายแห่ง และมีกิจกรรมชุมชนต่อเนื่อง อันดับที่ สิบสอง เยอรมนี มีการจัด Pi Seminar และ meetup สำหรับนักพัฒนา DApp ในยุโรป และกลุ่มพายเยอรมนี Community กำลังขยายตัว อันดับที่ สิบเอ็ด ไทย มี Pi Thailand National Event จัดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกลุ่มผู้ใช้จำนวนมาก และคลิปสอนการใช้พายมากมายใน YouTube
ไปต่อกันที่อันดับ สิบ ไต้หวัน หรือไต้หวัน เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีที่มีโหนดพายเยอะ และมีการจัดอีเวนต์ย่อยในหลายเมืองเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ อันดับ เก้า เกาหลีใต้ หรือ South Korea มีกิจกรรมชุมชนและนักพัฒนาหลายกลุ่มเข้าร่วมในโครงการ DApp ของ Pi Network อย่างต่อเนื่อง อันดับ แปด สหรัฐอเมริกา หรือ United States มีชุมชนออนไลน์ใหญ่และการจัดประชุมเชิงเทคนิค รวมถึงงาน Pi Dev Talk ที่จัดโดยผู้ใช้ใน Silicon Valley อันดับ เจ็ด ฟิลิปปินส์ หรือ Philippines ประเทศนี้ถือว่ามีแรงขับเคลื่อนจากชุมชนสูง มี Meetup และร้านค้าที่รับพายจำนวนมากในเขตมะนิลา อันดับ หก อินโดนีเซีย หรือ อินโดนีเซีย มี Pi Fest อินโดนีเซีย ใหญ่ระดับประเทศ มีผู้เข้าร่วมกว่า เก้าจุดห้า แสนคนจาก หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ อ้างอิงจากข่าว Pi Fest สองพันยี่สิบห้า อันดับ ห้า เวียดนาม หรือเวียดนาม มีชุมชนพายขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง จัดงาน Pi Festival หลายครั้ง และร้านค้าจำนวนมาก เริ่มใช้พายแลกสินค้า อันดับ สี่ ไนจีเรีย หรือ ไนจีเรีย เป็นศูนย์กลางชุมชนพายของทวีปแอฟริกา มีการจัดงาน Pi Convention Meetup และกิจกรรม Mainnet Awareness อยู่บ่อยครั้ง อันดับ สาม จีน หรือ China แม้ข้อจำกัดทางกฎหมาย แต่ภายในประเทศมีการจัด Consensus Meeting หลายเมือง เช่น กวางโจว กุยโจว และเฉิงดู อันดับ สอง อินเดีย หรือ อินเดีย เป็นประเทศที่จัดกิจกรรมเยอะที่สุดในเอเชียใต้ ทั้งเวิร์กช็อป Meetup และ Pi Community Fair ในหลายรัฐ เช่น เดลี อัสสัม และโอดิสซา อันดับ หนึ่ง เวียดนาม หรือ เวียดนาม กลับขึ้นมาครองอันดับหนึ่งอีกครั้ง เพราะปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่ากิจกรรมชุมชนพายเกิดขึ้นแทบทุกสัปดาห์ มีร้านค้า ร้านกาแฟ และงานเทศกาล Pi Fest เกือบทั่วประเทศ แล้วคุณล่ะ ประเทศไทยของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งได้ไหมในปีหน้า สวัสดีครับ